สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมในเรื่อง การใช้ประโยชน์จากขวดน้ำพลาสติกเก่า เมื่อเราดื่มน้ำด้านในแล้ว เราก็จะเหลือขวดน้ำพลาสติกแบบนี้ ในวันนี้ทางช่องไทย p.channel จะพาไปทำที่ตั้งโทรศัพท์จากขวดน้ำพลาสติกกันเลยครับ ที่ตั้งโทรศัพท์จากขวดน้ำพลาสติกเก่า เราทำได้เอง และใช้งานได้จริงครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ในการใช้ประโยชน์จากขวดน้ำพลาสติกเก่าทำที่ตั้งโทรศัพท์ เราจะมาทำการ mark จุดกันก่อนครับ ก่อนที่จะตัด ผมจะใช้ความสูงประมาณ สี่ นิ้วครับ แล้วเรามาทำการตัดกันเลยครับ เราก็จะได้ขวดอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาวัดด้านล่างกันเลยครับ เมื่อเราตัดด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาวัดด้านล่างกันเลยครับ โดยผมจะใช้ความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งครับ เราจะมาร์กไว้เป็นสองจุดครับ ห่างกันประมาณสามนิ้วครับ แล้วเราจะมาทำการขีดด้านข้างกันเลยครับ ประมาณสี่สิบห้าองศาครับ ทั้งสองด้านเลยครับ แต่เราจะต้องขีดเป็นสอง สองขีดนะครับ ตรงนี้ ความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับ แล้วเรามาทำการตัดกันเลยครับ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาตัดตรงด้านนี้เลยครับ ที่เป็นรอยต่อนี่ครับ เราจะวัดไว้อยู่ประมาณที่หนึ่งเซนติเมตรครับ รูปทรงของที่ตั้งโทรศัพท์จากขวดน้ำพลาสติกก็จะเป็นแบบนี้ครับและใช้งานได้จริงเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ โดยการใช้โทรศัพท์แบบนอนเราจะใส่ตรงไปบริเวณนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยใช้งานได้จริงแล้วก็โทรศัพท์ไม่ร่วงหล่นด้วยครับ สำหรับแนวนอนแล้วก็สำหรับแนวตั้งนะครับเราก็ใส่ได้ด้วยครับเห็นไหมครับใช้งานได้จริงครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับช่องว่างด้านหลังนี้นะครับเราใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนได้ครับนี่ครับใส่ลงไปเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการทำที่ตั้งโทรศัพท์จากขวดน้ำพลาสติกของเหลือใช้ภายในบ้านของเราใช้งานได้จริงและเราทำได้เองด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมแบบนี้ใช้งานได้จริงครับจากขวดน้ำพลาสติกเก่า